สวัสดีค่ะ พี่ๆใน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ๆใน YouTube
อ่าห่างหายไปนานค่ะ
วันนี้วันที่เก้าเดือนสิบ
วันที่เก้าเดือนสิบ
ปีหกแปดนะครับ
ค่ะ
วันนี้มากับ
เดือน
ของที่พี่ๆชอบเนาะ
รถหน้าตาแปลกๆหน่อย ชอบ
ร้อยยี่สิบแรงสามเมตรห้าสิบ
ใช่ค่ะ
ห้าน็อตใหญ่นะครับเอาแค่นี้ก็น่าซื้อแล้วราคาเลยน้องแหม่ม
อืม สามแสนสามหมื่นห้าพันบาท
นี่เป็นไงเราลดจากป้ายนะเดี๋ยวพาไปดูป้ายเรามีป้ายเขียนอยู่
เปิดละ อ่ะฮะ ป้ายเนี่ยไม่ใช่ราคานี้นะแต่หนูขายกันราคานี้ก่อนเลย
อ่าสามแสนสามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพันบาท
พร้อมโอนพร้อมส่ง
ใช่ค่ะ
อ่ะมาดูก่อนว่า มีอะไรให้
สามแสนกว่าบาทเนี่ยได้อะไรบ้าง
ควรจะซื้อบ้างนะครับรายละเอียดชัดๆเนี่ยผมอินเสิร์ตเป็นรูปไปให้นะ
ค่ะ
แต่ที่เห็นตรงนี้เนี่ยก็คือ กระบะเหล็ก
ครับ
ยาวสามเมตรห้าสิบ
ครับ
ทำใหม่นะ
อ่า
ใบเนี้ยข้างเครื่องเปลี่ยนใหม่นะเหลือว่าแต่พื้นมั้งนะครับแล้วที่ผมเห็นตรงนี้ก็คือ มีเป็นช่วงล่างใหญ่ห้าน็อตนะครับเป็นห้าน็อตใหืญ่นะคันนี้นะครับเพลาหกล้อเลยนะครับ
อ ม
แล้วก็สีสันก็เป็นไงน้องแหม่มสี
สีเราทำมาเรียบร้อยแล้วก็สีค่อนข้างโอ้โห
สีขาว
เอาเป็นว่าพาแม่บ้านมาแม่บ้านไม่ติละกัน
อ่าสวยใสเลย
ค่อนข้างเรียบร้อย
นะครับสวยใสเลยคันนี้ นะครับก็คือเก็บงานมาให้
เรียบร้อยแล้วค่ะ
พร้อมที่จะใช้งานได้เลย
ภายในเนี่ยเบาะก็
นะครับ
เราเปลี่ยนมาให้หมดแล้ว
ใช่แล้วมากับเครื่อง
เปิด
สี่ เอช เอฟหนึ่ง
สี่เอชเอฟ
นะครับแบตเตอรี่ใหม่สองลูก
ครับผม
นะครับนี่ฝั่งนี้ก็
อันนี้เปิดได้สามด้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่เปิดได้สามด้านครับ
อ๋อ
เป็นกระบะเหล็กมีคอกสามเส้น นะครับผมมีคอกสามเส้นสวยๆ
ข้อก็เป็นข้อเสมอหัว
นะครับ ใช่น่าจะสเปคนี้น่าจะ นิยมอยู่และพี่ๆก็น่าจะหาใช้กันอยู่นะครับผม
ครับ
พี่ๆต้องลองดูนะว่าโอเคไหมนะครับคันนี้ กระจกไฟฟ้านะครับพวงมาลัย power
ครับผม
นะครับผมคันนี้ ครบทุกอย่างนะครับที่ เขาเรียกว่าครบทุกอย่างที่รถสี่ล้อคันหนึ่งควรจะมี
อ่า
นะครับต้องบอกอย่างนี้ว่า ควรจะมีทะเบียนอยุธยาผมขอเดาปีจดทะเบียนให้เลย คันนี้ผมเข้าใจว่าห้าหนึ่งห้าสองแน่นอน
อ่าฮะ
อันนี้เดาจากประสบการณ์ถ้าไม่ใช่ก็
ขอโทษด้วยอ่ะไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่ใช่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับแต่ว่าเข้าใจว่าน่าจะใช่
ค่ะ
นะครับน่าจะปีจดใหม่อยู่นะครับเพราะว่าอยุธยานะครับ ส่วน เรื่องน้ำมันดีเซล นะครับ แล้วก็ ของเหลวอะไรพวกนี้เราก่อนออกเนี่ย
เราเช็คให้ค่ะ
เช็คให้ทุกอย่างนะครับกรอง่เครื่องกรองน้ำมันเครื่องกรองโซล่ากรองอากาศ
ใช ครับ ครับ
นะครับเราก็จะดูให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน
ค่ะ
เห็นตรงนี้ยางเยิงก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับทั้งสี่เส้นน้องแหม่มลองดูภายในดิเรียบร้อยไหมครับ
โอ้ ภายในรถ
อ่ะครับ
เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยเบาะ
อ่า
คือเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วอะเนาะมันก็
หุ้มใหม่เครื่องเป็นไงติดไหมน้องแหม่มลองสตาร์ทดูดิ
หุ้มใหม่ แป๊บนึง
อ่า เครื่องดีแน่นอน อ่า มันเป็นซะด้วยไป <laughs> ร้อยยี่สิบแรงนะครับ คันนี้ก็
ร้อย
วิทยุซีดีอะไรอย่างเงี้ยเรามีครบอยู่แล้วนะครับแล้วก็พวงมาลัย
ใช่ค่ะ
power แอร์เย็น
แอร์เย็นค่ะวิทยุเปิดติด
นะครับ อ่าพร้อมใช้งานแหละต้องต้องใช้คำนี้เลยว่าคำว่าพร้อมใช้งานเลยพี่ๆหาอยู่ก็เรียนเชิญนะครับ
พร้อมแหละ พร้อมมากๆอา
ช่วงล่างข้างหน้าเป็นดิสด้วยนะ ผมเห็นตรงนี้นะครับพวกระบบไฟฟืนติดหมดทุกอย่าง
มีแต่ไฟไม่มีฟืน
เออมีแต่ไฟอย่างเดียวนะครับ
ระบบไฟปกติทุกอย่างค่ะ
อ่าไฟทุกอย่างติดปกติ
เราเช็ค ก่อนส่งมอบ อืม
ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยทุกอย่างครบหมดนะครับอะไรไม่ขาดแน่นอนนะครับถ้าซื้อกับเติมออโต้คาร์นะครับอะไรทุกอย่างคอนโซลคอนโซลเฟอร์นิเจอร์ต้องครบนะครับภาษีถ้าขาด
ต้องมี
ถ้าน้อยกว่าสามเดือนท่านได้ปีกว่าไปเลย
เราต่อ ใช่ค่ะ
นะครับเรื่องการโอนเราโอนให้ทุกคันนะครับหรือว่าเรื่องการขับส่งก็ทุกคันเช่นกันแล้วก็ไปทั่ว
ครับผม ประเทศ
ทุกจังหวัด
เหนือใต้ออกตกอีสานภาคตะวันออกภาคตะวันตกไปหมด
นะครับ ยินดีส่งและก็ test ไปเลยในตัว
ใช่ค่ะ
นะครับผมท่านใดที่สนใจ
ครับ
หารถสี่ล้อไว้ใช้งานนะครับก็เหมาะสมนะครับสำหรับหนึ่งร้อยยี่สิบแรงคันนี้ราคา
สามแสนสามหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ราคาดีครับ
ราคามันดี
แล้วก็ได้กระบะยาวสามเมตรห้าสิบด้วยเนาะเป็นกระบะเหล็กใช้งานกันไปยาวๆนะครับเรื่องรถก็น่าจะประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อได้หรือท่านใดอยากได้แต่ว่าต้องการเป็นระบบไฟแนนซ์
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ตอนนี้เข้าใจว่ามีรองรับนะครับแต่อาจจะจัดได้สัก สองแสนห้า
อา อาจจะต้องดาวน์
สองแสนถึงสองแสนห้าอะไรเงี้ย
อาจจะต้องดาวน์นิด
อาจจะต้องดาวสักแสนก็บาทหรือแสนหนึ่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองมาคุยกันเป็นเคสเคสไปนะครับแต่เป็นไฟแนนซ์เลยนะเป็นไฟแนนซ์เลยสามารถผ่อนได้สามปีสี่ปีเลยนะครับก็สามารถผ่อนได้ปกติเลยนะครับผ่อนกับธนาคารได้เลย
ค่ะ พรุ่งนี้เห็นเขาจะเข้ามาคุยกับพี่อยู่ค่ะ บริษัทที่พูดถึง
อ่านะครับก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้แล้วกันผมบอกอย่างนี้สำหรับท่านที่อยากจะดาวซะหน่อย
ครับ
นะครับก็ได้เลยสำหรับท่านที่เงินสดก็โอนฟรี
ครับผม
ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวฟรีเช่นเดิมนะครับ
ฟรี
ฝากไว้ด้วยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแรงคันนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ฝากไว้ด้วยค่ะ